ขายอะไรครับพ่อค้า ขายอะไรครับ พ่อค้าขายอะไรครับ ขายส้มเหรอ ส้ม
คอม
ไหนพูดซิส้ม ปั๊บยังพูดส้มไม่ได้เลย แล้วก็อะไร กีวี ส้มมีกี่ลูกเนี่ยนับสิ หนึ่ง สอง สาม มีกี่ลูกเนี่ยนับให้แม่ดูสิ มันเสียดหยังนะ มันเสียดหยังนะ อันแน่จริงต่อเป็นตัวเลขให้แม่ดูล่ะ งวดหน้าแม่จะได้จัดเต็มๆเลยสามตัว บ่ได้ซ้ำ ส้มบ่พอ <laughs> ผลไม้บ่พอ เอาเสียดหยังเด้อ ดูนะ จินตนาการของเด็กจะทำอะไรนะคะ เฮียจะทำอะไร เอา ขายส้มเหรอครับ ได้ไงสิครับสิ ส้ม ไหนพูดสิส้ม ปั๊บเอ้ย 56 56 มาเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเป็นหยัง เออ ทาดา อันนั้นมันกีวีใช่ไหม กีวีอยู่ตรงไหน ลูกเล็กสุด
ต่อไป
โอ้ย คะแล ส้ม
ส้ม
เออ ไหนพูดสิส้ม
มังกำ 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 กำ
มงอะส้ม เออ ส้มหลาย ส้มหลายหน่วย นี่ก็ส้ม นี่ก็ส้ม แปลให้ฟังเด้อค่ะ ภาษาของไอ้เหียนหน่อย เอาเก็บใส่ถุงสิลูก เอาตั้งไว้อย่างนั้น เดี๋ยว มันก็หล่นหมดเลยนะ เก็บใส่ถุงสิ ไหนปั๊บมีส้มกี่ลูก ไหนนับให้แม่ดูสิ หนึ่ง
หนึ่ง
ไหนนับสิ มีกี่ลูก นับ นับ
สาม หก
136 136 จัด แฟนคลับทั้งหลายไปเลยค่ะ พระอาจารย์ให้มาแล้ว 136
ปังก็โกน
136 งวดนี้จัดเต็มเต็ม
ปังก็โกน แฮปปังก็โกน
มันพังข้อก้าได้ที่ไหนนะ มันส้ม ส้มกับกีวี เฮ็ดหยังนะ ส่ำนี้ก็เล่นม่วนได้ม่วนแล้วค่ะ เด็กน้อย เล่นของเล่นมีความสุขกับสิ่งทุกสิ่งรอบๆ ตัว กินอิ่มนอนหลับ ร่างกายสะอาด เสื้อผ้าสะอาด แค่นี้ก็สุขพอแฮงแล้วค่ะ เด็กน้อย เอาหยังมากมาย เสร็จหรือยัง มันบ่แม่นเลโก้เด้พ่อ เพราะอันพ่อสิต่อให้มันเป็นรูปร่างได้ เสร็จแล้วใช่ไหม ได้ไงสิครับสิ เอาใส่ถุงสิลูก เอาถุงปกไว้จั่งซั้น จะเป็นจั่งใด เก็บใส่ถุงตั๊วลูก เล่นอยู่นั่นล่ะ หยิบเข้าหยิบออก <laughs> เอ้า เรียงเป็นอีหยังกันนี่ เอาต่อเป็นรถไฟไปอีก ไอ้ดูสิ มันต่างหมู่แม่นบ่ อันนั้นมันต่างพวกนะ มันไม่ใช่ผลไม้ เออ มันต่างพวกนู้นนะ มันยางลบนั่นน่ะ
แม่จะบัง
ม่วนเขาล่ะค่ะ เรียงสมซื่อๆ ก็ได้
Mamma. I can't see. Den här. No. Den här. Den här. Då bort det. Det är
จัดอยู่นี่บ่แล้วจักเทื่อ <laughs> เสร็จยังลูก เสร็จยัง
ฮะ ฮะ ก็ฟดเด่น ไม่ เด่นฮะ ขอ ตั้ง ก็ ขอท่า จ้าจ้า ปั๊บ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 
อารมณ์ดี